เครือเจริญโภคภัณฑ์หนุนทัพนักกีฬาไทยสู้สุดทุกสนามต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด จัดเต็มอาหารและการสื่อสาร เสริมแกร่งทั้งกายใจในศึกซีเกม เครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนทัพนักกีฬาไทยต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด เสริมแกร่งทั้งกายใจให้พร้อมสู้สุดใจเต็มที่ในทุกสนามการแข่งขัน ประกาศศักดาในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง และอาเซียนพาราเกม ครั้งที่ สิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เติมเต็มความแข็งแกร่งของร่างกายด้วยเสบียงอาหารหลากเมนูจาก ซี พี เอฟ และ ซี พี ออล ที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและอร่อยเด็ดโดนใจ พร้อมเติมกำลังใจด้วยซิมทรูโรมมิ่งบนเครือข่าย ห้าจี โทรฟรีไม่อั้นจากกลุ่มทรู เพื่อเชื่อมโยงแรงใจจากครอบครัว พร้อมมอบสิทธิพิเศษในการปรึกษาแพทย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันหมอดี และชวนคนไทยรวมส่งแรงใจเชียร์ทัพไทยคว้าชัยชนะในศึกนี้
ทางปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดนะครับที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้เข้ามา เข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ทางด้านอาหาร ทางด้าน สื่อสื่อสารทั้งหมดนะครับ รวมกันแล้วเจ็ดปีนะครับปีนี้เราก็ได้พัฒนานะครับทั้งอาหาร นะครับดึงศักยภาพของทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอฟ ซี พี อ นะครับที่ เอาอาหารยอดฮิตของเรานะครับมาให้นักกีฬา ทุกๆท่านนะครับแล้วก็สตาฟแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ที่ที่ไป เชียร์และไปแข่งขันนะครับที่เขมรในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ปรับปรุงแอปด้วยนะครับ ให้ทุกคน ดีขึ้นมาเพราะว่าทุกๆปีที่เรามีการแข่งขันเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้ ปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นมาทุกๆครั้งนะครับ ตัวแอปเราก็ปรับปรุงมาดีขึ้นดีขึ้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการดูเมนูนะครับปีนี้เมนูเราก็มากขึ้น ในการ สั่งอาหารในการส่งอาหารนะครับรับส่งอันนี้เราก็เตรียมไว้พร้อมนะครับ ทางด้านสื่อสาร แน่นอนนะครับเราก็ให้กำลังใจนะครับให้นักกีฬาทุกคนใช้ โรมมิ่ง ห้าจี แล้วก็ Data ฟรีนะครับตลอดระยะการแข่งขัน ปีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือแอปทาง True Health นะครับ ซึ่งผ่านแอปพลิเคชันหมอดี ให้ทุกๆคนนะครับนักกีฬาหรือว่าสื่อมวลชนนะครับ สตาฟทุกคนลองใช้ดูนะครับว่าก็หวังว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็แต่ถ้าไม่สบายขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเราก็เหมือนกับมีหมอ อยู่ในบ้านของเราเลยนะครับใช้แอปตัวนี้ ก็เราก็อยู่ ยุคดิจิทัลแล้วนะครับเราก็อยากจะเสนอ ตัวแอปตัวนี้เข้ามาครับ
อ๋อรู้สึกดีมากเลยครับที่ทางเครือเอ่อเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็บริษัทในเครือเนี่ยสนับสนุน ทั้งทัพโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกนะครับ เพราะว่านักกีฬาเราจะเป็นนักกีฬาปกติหรือนักกีฬาพิการนี่ครับเราก็เก็บตัวกันมานานนะครับยิ่งช่วงโควิดเองนักกีฬาของเราเองก็ไม่มีโอกาสได้ออกไปแข่งขันข้างนอกเยอะ อันนี้ก็ถือเป็นเวทีหนึ่งที่เราเก็บตัวมานานออกไปแข่งขันไปโชว์ศักยภาพของเราในระดับโลกนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อม สำหรับทัพนักกีฬาพาราลิมปิกและโอลิมปิกเองที่ปลายปีนี้ก็ต้องมีแข่งเอเชียนเกมต่อหรือเอเชียนพาราเกมนะครับ ก็เป็นโอกาสด้วยที่นักกีฬาหน้าใหม่เองที่ยังไม่เคยไปแข่งในระดับนานาชาติได้ออกไปแข่ง ไปทำคะแนนไปเตรียมพร้อมไปรู้ว่าในเวทีแข่งขันระดับโลกเป็นยังไงครับ
ก็ก็ขอขอบคุณนะฮะบริษัทเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในการสนับสนุนนักกีฬาที่ต้องไปเล่นต่างประเทศเนี่ย มันจำเป็นต้องมีอาหารในสิ่งที่เราเคยชินกันอยู่ และเป็นกำลังใจสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสื่อสารในต่างๆที่จะต้องโทรกลับเข้ามาหากำลังใจกับพ่อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรต่างๆในประเทศนะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งแล้วว่าเป็นสิ่งที่ที่เราได้รับมาต่อเนื่องเจ็ดปีตลอดเวลาและหวังอย่างยิ่งอยากจะให้ทาง ซี พี เนี่ยก็ สนับสนุนต่อไปนะฮะตลอดไปด้วยขอบคุณมากครับ
Audio Jungle.